สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Nissan March นะครับ ติดตั้งฟิล์ม Nano Carbon Ceramic Maxxma นะครับ ดีจริงบอกต่อครับสำหรับคันนี้นอกมืดในสว่างมองทางชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ รอบคันเราใช้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับบาร์หน้าใช้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทคโนโลยีนาโนครับ ทึบแสงด้วยคาร์บอน ลดความร้อนด้วยเซรามิกนะครับ นี่ฮะรอบคันมืดสนิทจริงๆครับ บี พี ศูนย์ ห้า Black Panther แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเห็นรอบคันกันไปแล้วนะครับว่ามืดสนิทแบบนี้เดี๋ยวมาดูด้านในกันหน่อยฮะว่าทัศนวิสัยเป็นยังไงบ้างครับโอเคทัศนวิสัยไม่เปลี่ยนแปลงครับ ด้านในยังคงให้ความสว่างชัดเจนแบบนี้เลยนะครับอ่าโอเคครับดูลดความร้อนหน่อยฮะลดความร้อนเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ทึบแสงนะครับ แสงเข้าส่องผ่านได้ สี่จุดเจ็ด นะฮะการรังสี ยู วี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในส่วนของการลดความร้อน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยฮะลดความร้อนเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะฮะ หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ